นายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ร่วมกับกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ เข้าจับกุมนายรัชดาสุริยกุลณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเรียกรับผลประโยชน์ว่าเพิ่งทราบข่าวว่าระหว่างนั่งอยู่ในห้องประชุมครม.แต่ยังไม่ทราบรายละเอียดคงต้องให้ปลัดกระทรวงรายงานเข้ามาตอนนี้ทราบเพียงแต่ที่สื่อรายงาน แต่เรื่องนี้ระเบียบการปฏิบัติราชการแล้ว รวมถึงกฎหมายปปช.ว่าอย่างไรให้ดำเนินการตามนั้นผู้สื่อข่าวถามว่าเคยทราบข่าวการดำเนินการของอธิบดีคนดังกล่าวมาก่อนหรือไม่นายวราวุธกล่าวว่าเพิ่งมาทราบข่าวเมื่อเช้าก็ตกใจพอสมควรเมื่อเป็นการดำเนินการตามกฎหมายจึงต้องว่าไปตามตัวบทกฎหมายให้กฎหมายเป็นตัวตัดสินเมื่อถามว่ามีเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งเข้ามาด้วยจะดำเนินการอย่างไรนายวราวุธกล่าวว่าตั้งแต่ตนเข้ามารับตำแหน่งนโยบายที่ตนย้ำกับผู้บริหารกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งขอให้ดำเนินการโดยสุจริตแต่พอเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นมาจึงได้ให้ปลัดกระทรวง ย้ำกับข้าราชการอีกครั้งเรื่องความโปร่งใสและไม่ให้มีการซื้อขายตำแหน่งเมื่อถามว่าจะเป็นต้องไปหรือการยกย้ายที่ผ่านมาหรือไม่นายวราวุธกล่าวว่าต้องว่ากันตามระเบียบก่อนปลัดกระทรวงคงต้องหาแนวทางดำเนินการต่อไปเมื่อถามย้ำว่าจะเป็นต้องรื้อหรือไม่นายวราวุธกล่าวว่าอันนี้ตนตอบไม่ได้ไม่รู้ว่ารายละเอียดระเบียบการดำเนินการของราชการเป็นอย่างไรเมื่อถามว่าทส.จะพิจารณาเปลี่ยนตัวอธิบดีเลยหรือไม่นายวราวุธกล่าวว่าถ้าจำไม่ผิดต้องให้รองปลัดกระทรวงหรือรองอธิบดีเป็นผู้รักษาการส่วนรายละเอียดภายในคงต้องหารือกับปลัดกระทรวงสธ.ว่าจะดำเนินการขั้นตอนอย่างไรต่อไปเมื่อถามว่าปลัดกระทรวงทส.ว่าจะดำเนินการขั้นตอนอย่างไรต่อไปเมื่อถามว่าทส.จะขอข้อมูลจากปปช.เพื่อมาสังคายนาการเรียกรับผลประโยชน์ในกระทรวงหรือไม่นายวราวุธกล่าวว่าขอทราบรายละเอียดก่อนดีกว่าว่ารายละเอียดจริงๆเป็นอย่างไรเพราะตอนนี้ตนทราบพอๆกับสื่อมวลชน